ใครทำ Artwork ด้วย Canva อยู่ วันนี้ผมมีโปรแกรมดีๆ และใช้งานได้ฟรี มาแนะนำให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับที่ทำ Artwork เพื่อที่จะโพสต์ไปยังโซเชียลมีเดียด้วยตัวเองเนี่ยน่าจะรู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Canva เนี่ยเราสามารถเลือก template นะครับเอามาวางในหน้าจอการทำงาน จากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพนะครับ เปลี่ยนตัวอักษร แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยทันที เพียงแต่ว่านะครับตัว Canva เนี่ยเวลาที่เราต้องการจะนำ template เข้ามาใช้นะครับ บางตัวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเสียเงินซื้อมา ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับผมเจออีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ใช้งานในลักษณะเดียวกันกับ Canva เลย แล้วก็เขายังเปิดให้เราใช้งานเป็นแบบ Open Source อยู่ ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างนะครับของเขาได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินนะฮะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Polotno Studio นะครับที่สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับ Canva เลยเอาละตามผมมาดูที่หน้าจอตรงนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อเราต้องการจะใช้งานตัว Polotno Studio นะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ studio.polotno.com ก่อน ซึ่งผมจะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับ ใต้คลิปด้านล่างนี้นะ ทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปใช้งานกันได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาการใช้งานในลักษณะแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันกับตัว Canva เลย แล้วก็เป็นโปรแกรมในลักษณะของ Browser Based เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้งานได้โดยการเข้าไปยังเบราว์เซอร์ของเราแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์แบบนี้ โปรแกรมนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับให้เราได้ใช้งาน แต่ว่าเราก็สามารถใช้ตัวเบราว์เซอร์นะครับเข้ามายังตัว studio.polotno.com เพื่อที่จะใช้งานเขาได้เหมือนกันนะฮะทีนี้เมื่อเข้ามาที่หน้าจอแรกนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้งานเขาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกำหนดขนาดให้เหมาะสมกับตัว Artwork ที่เราต้องการจะนำไปใช้ก่อนนะครับผมก็จะมาเลือกนะครับตรงส่วนของ Resize นะฮะมองทางด้านซ้ายมือ มีเมนู Resize นะครับเป็นไอคอนอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ พอคลิกไปนะครับเขาก็จะมี template นะฮะเอาไว้ให้ส่วนหนึ่งแล้วก็คือ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะโพสต์ตัว Artwork นี้ไปยังโซเชียลมีเดียไหนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถคลิกเลือกอาทิต่างว่าผมต้องการจะทำปก YouTube นะครับ YouTube Thumbnail อย่างนี้เขาก็จะกำหนดขนาดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เป็น 1280 x 720 พิกเซลนะฮะเราสามารถคลิกเลือกที่ Use Magic Resize ตรงนี้ เพื่อที่จะเวลาที่เราต้องการจะนำ Artwork ตัวนี้นะครับไปใช้งานกับโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นๆ เขาจะทำการปรับขนาดนะครับ แล้วก็ทำการขยับตัว Artwork เราวางตัว text ไว้ตรงไหนนะครับ เราวางรูปภาพไว้ตรงไหน เขาจะทำการปรับให้เราแบบอัตโนมัติในระดับหนึ่ง จากนั้นเราก็สามารถขยับต่อได้นะครับ โดยที่ลดเวลาในการทำงานไปนั่นเองนะฮะทีนี้ผมจะเลือกตัว YouTube Thumbnail ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ขนาดตัวที่เราจะนำไปใช้งานละ ผมก็จะไปเลือกตัว photo ในส่วนของ photo นี้นะครับ เราจะสามารถเลือกรูปที่เขาเตรียมเอาไว้ให้มาใช้งานได้เลยนะครับ รูปเนี่ยมาจาก Unsplash นะครับ ถ้าใครสายฟรีเหมือนกันก็น่าจะรู้ว่าตัว Unsplash นะครับเขาสามารถให้เราดาวน์โหลดรูปมาใช้งานใน Artwork ของเราได้ฟรีๆเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเขา bundle ตัว Unsplash เข้ามาในตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกรูปมาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครจะ search นะฮะ เราก็สามารถ search ไปที่ช่องด้านบนนี้ กด Enter นะครับ แล้วรูปที่เกี่ยวข้องกับ tag ที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ผมพิมพ์ drink เข้าไปนะครับ ตัวรูปภาพนะครับที่เป็นเครื่องดื่มทั้งหลายนะฮะ ก็จะปรากฏขึ้นมา เราก็เลือกรูปนะครับที่เหมาะสมกับตัวขนาด artwork ของเรา อย่างนี้ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ตัวไหนนะครับ เราสามารถคลิกที่ layer นั้นนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม delete หรือว่าเลือกที่ปุ่มถังขยะด้านบนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับปึ๊บ รูปก็จะหายไป ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะนำรูปภาพของเรามาใช้งานเองทำยังไงนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Upload อยู่ เราสามารถคลิกที่ Upload ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Upload Image จากนั้นนะครับก็จะสามารถเลือกรูปภาพนะครับที่เรามีอยู่ในเครื่องมาใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเลือกรูปออกมานะครับปึ๊บ รูปก็จะทำการอัปโหลดนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกมาเป็น Element ตัวหนึ่งของ Artwork ของเราได้เลยแบบนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะฮะถ้าไม่ชอบก็ลบออกไป คลิกที่ Element นะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่ถังขยะ ทีนี้นะฮะต่อมาเราสามารถเลือกไอคอนนะครับ หรือว่า Element ที่เขาได้เตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ มาใช้งานได้ด้วยเหมือนกัน จะเห็นว่าพวกไอคอนแล้วก็ Element ต่างๆนะครับ มีค่อนข้างจะเยอะแยะเลย แล้วเราก็สามารถทำการ search นะครับตัวไอคอนหรือว่า Element มาใช้งานได้ด้วย ทุกอย่างจะค่อนข้างคล้ายๆกับการทำงานของ Canva เลยถูกไหมครับ ผมอาจจะต้องการนำไอคอนของ Facebook มาใส่ ผมก็เลือก แล้วก็ทำการขยับ เห็นไหมฮะ วาง ถ้าต้องการจะล็อกตัว Element ไม่ให้ขยับนะครับ เราก็ไปที่แท็บ Layer อย่างนี้ แล้วก็ทำการกดปุ่มล็อก Element ตัวนั้นก็จะถูกล็อกเอาไว้นะครับ เวลาที่เราทำงานอะไรบน Artwork ก็แล้วแต่ตัว Element ตัวนั้นจะไม่ถูกขยับไปด้วยนะฮะ ก็ป้องกันเวลาที่เราเผลอไปโดนได้ดี ถ้าหากว่าไม่ใช้งานก็กดลบทิ้งเหมือนเดิม ทีนี้ต่อมาในส่วนของการใส่ตัวอักษรนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน text ซึ่งเราสามารถใส่ตัวอักษรจากส่วนนี้ได้ เราสามารถสร้าง header นะครับ หรือว่าหัวข้อ สร้าง subheader หัวข้อรองนะครับ เมื่อเราต้องการจะย้ายตัว text ของเรานะครับ เราก็สามารถคลิกที่ตัว text แล้วก็ทำการลากขยับไปวางตรงไหนที่เราต้องการก็ได้นะครับ จัดวางตำแหน่งที่เราคิดว่ามันสวยแล้วนะฮะ สร้าง body text ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นคำบรรยายด้วยก็ได้เหมือนกันแบบนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการจะจัดวางเองนะครับ เราก็สามารถเลือก template ของตัวอักษรนะครับ ที่เขามีมาให้เราได้เลย โดยการคลิกลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ย้ายตำแหน่งที่เราชอบนะฮะ ปรับขนาดตามที่เราต้องการ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกตัวอักษรที่เราต้องการจะ edit นะครับ ตัว polotno เนี่ยนะครับข้อดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือเขา bundle ตัว Google Font เอาไว้แล้ว ฉะนั้นเมื่อมันมี Google Font นะครับเราสามารถเลือกฟอนต์ภาษาไทยนะฮะของตัว Google มาใช้งานได้เลยทันทีนะฮะผมลองดับเบิลคลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ปึ๊บ ลบนะฮะ การตลาดนะครับ แบบนี้เราก็จะสามารถพิมพ์ตัวอักษรไทยนะครับ โดยอาศัยตัว Google Font เข้าไปได้เลยนะฮะทำการลบนะครับ เราสามารถ select element หลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันได้ โดยการคลิกค้างที่พื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็ทำการไฮไลท์ทุก element ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถขยับตัว element ได้นะครับ โดยการคลิกค้างหลังจากที่เราทำการไฮไลท์เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ และสามารถทำการลบทั้งกลุ่มได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ส่วนที่ไฮไลท์ที่สุดนะครับ ก็คือส่วนของ template นะฮะ เราสามารถเลือก template นะครับจากทางด้านซ้ายมือนี้ มาใช้งานได้เลยนะครับ ตามแบบที่เราต้องการ ที่แต่ว่าถ้าหากว่าผมเลือกแบบที่ต้องการได้แล้วนะครับ อย่างเช่นอ่ะรูปนี้ ตัว template นะครับก็จะจัดวางบน artwork ของเรานะครับ ตามขนาดที่เราได้ทำการเลือกไว้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะนำ artwork นะครับไปใช้งานในโซเชียลมีเดียอื่นๆที่ไม่ใช่ YouTube Thumbnail แบบนี้ เราสามารถกลับมาที่เมนู Resize ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เราต้องการจะโพสต์ไปตัวอย่างว่าผมต้องการจะโพสต์ไปที่ Instagram แบบนี้ ลองคลิกดูนะครับ เขาก็จะทำการปรับขนาดนะฮะ แต่เรายังสามารถ edit ตัวภาพนะครับ แล้วก็ตัวอักษรที่อยู่ในนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเปลี่ยนเป็น YouTube Channel อย่างนี้ เห็นไหมครับ Full HD Facebook Post Facebook Cover เห็นไหมครับ ตัว Artwork นะครับจะทำการจัดเรียงใหม่ให้เราตามขนาดที่เราเลือกทันที ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะ edit เพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งนะฮะ สามารถใส่ตัว element เข้าไปใหม่นะครับ แทนที่ตัว element เดิมที่เขามี สามารถเปลี่ยนสีได้นะอาจจะเปลี่ยนเป็นสีที่ผมชอบอย่างนี้ ลองเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ให้เป็นสีที่เราชอบดูนะครับ ปึ๊บ จากนั้นมาลองเปลี่ยนตัวอักษรบ้างนะครับ ผมก็จะพิมพ์ภาษาไทยใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้เขาใช้คำว่า back on track ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนเลยไม่เอานี้นะฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเลือก template นี้มาจะต้องแปลตามเขาไม่ใช่นะครับ ผมอาจจะขายเสื้อยีนอยู่ก็ได้นะฮะ งั้นลองเปลี่ยนใหม่นะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ เห็นนะ เราก็จะสามารถปรับขนาดได้นะครับ ฟอนต์ใหญ่ไปใช่ไหมเราลดได้นะครับ ทำตัวหนาตัวบางได้นะครับ เช่นเดียวกับโปรแกรมอื่นๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ จัดวางนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ฟอนต์มันไม่ใช่ใช่ไหม เราก็ทำการไฮไลท์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ ให้เป็นฟอนต์ที่เราชอบได้เหมือนเดิมปึ๊บ เป็นตัวเอียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยายนะครับ พอเราทำการออกแบบ Artwork เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการจะนำไปใช้งาน เราก็สามารถกดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ทางด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยทันที เราสามารถเลือก format ได้นะครับว่าเราจะเอาไฟล์เป็น PNG เป็น JPEG นะครับ หรือว่าไฟล์ PDF ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อเลือกไฟล์ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถกำหนดไซส์ตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งทีนี้การกำหนดไซส์นะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกขนาดเอาไว้แล้วนะครับ เวลาที่เราเลื่อนไปซ้ายไปขวาเนี่ย เขาจะรักษาอัตราส่วนของภาพเอาไว้เหมือนเดิมเสมอนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว YouTube Thumbnail ใช่ไหมครับ มันเป็นอัตราส่วน 16:9 เมื่อผมทำการขยับ slide bar ตรงนี้นะครับ มันก็จะรักษาขนาดที่เป็น 16:9 เสมอนะฮะ พอพร้อมแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มดาวน์โหลด PNG จากนั้นนะครับตัวไฟล์ Artwork ที่เราได้ทำการออกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดมาในเครื่อง พร้อมสำหรับที่เราจะนำไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะจ่ายให้ Canva นะครับ ตัว Polotno Studio น่าจะไปเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราได้ Artwork สวยๆนะครับ โดยที่เราเสียเวลาในการออกแบบน้อยลงนะฮะ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ